สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็มีของจาก LAZADA มาส่งอีกเหมือนเดิม คือความรู้สึกแรกที่ที่ได้จับไอ้กล่องเนี้ยคือแบบว่าอะไรวะแค่ Adapter กับสายชาร์จมันจะหนักขนาดนี้เลยเหรอ มันหนักจริงๆนะ มันหนักแบบ พอๆกับมือถืออะสักครึ่งโลมั้งถ้าถึงอะนะ รู้สึกว่ามันจะหนักครึ่งโลได้เลยนะ โอ้โหกล่องดูดีนะ แต่ว่าไอ้ดูตรงนี้ มีรอยบุบระหว่างขนส่ง เดี๋ยวดูว่าข้างในเขาให้อะไรมา อันนี้จะเป็นคู่มือ จริงๆมันก็แค่ Adapter ชาร์จไฟคงจะไม่มีใครอ่านคู่มือหรอกนะ อันนี้อ่าอย่างแรกที่แกะมาแล้วเจอเลยก็คือสายชาร์จ ก็ดูดีเลยแหละ ก็ถือว่าโอเค เดี๋ยวดูก่อน Adapter มันอยู่ตรงไหนวะ แล้วแกะออกมายังไงเนี่ย นี่ดึงตรงนี้แล้วก็เทออกมา ฟึบ โอ้โห Adapter หนึ่งร้อยยี่สิบวัตต์ก็ดูฝ่ามือผม นี่ อ่ะ นี่ เทียบกับฝ่ามือก็ประมาณนี้ นี่อ่ะ นี่ประมาณนี้ ใหญ่แล้วก็หนัก พอสมควรเลย งานประกอบดูแบบแน่นหนาแข็งแรง ความรู้สึกคือ มัน <laughs> นี่เหรอ Adapter ชาร์จไฟ มันไม่เหมือน Adapter เลยอ่ะ มัน มันเหมือน power bank มากกว่า อันนี้จะเป็นขาแบบนี้ ตอนที่ซื้อมันจะมีหลายแบบให้เลือก มีหลายปลั๊กมากเลยอ่ะ มันจะมีแบบปลั๊กกลม ปลั๊กแบน แล้วก็ปลั๊กสามตา แต่อันนี้ผมเลือกเป็นปลั๊กแบบนี้เพราะว่าเสียบง่ายนะ แถวบ้านเราปลั๊กแบบนี้ โอ้โห ภาษา ภาษาจีน เต็มเลยอะไรเนี่ย อ่านไม่ออกหวังเฉาหมาหั่นปะวุ้นจิ้น อะไรสักอย่าง ฟังอ่านไม่ออก อันนี้จะเป็น มันจะบอกว่าแรงดันไฟหนึ่งร้อยสี่สิบวัตต์ ข้างๆก็ไม่มีอะไร ตอนนี้คือผมชาร์จทั้งสามช่องพร้อมกันเลย ก็คือจะชาร์จลำโพง สองตัวนี้ สองตัวนี้ นี่ ลำโพงสองตัวนี้ชาร์จขึ้นไฟชาร์จอยู่ แล้วก็แท็บเล็ตครับ แท็บเล็ตก็ขึ้นชาร์จด่วนครับผม นี่ตรงนี้ครับขึ้นชาร์จด่วน ไอ ไอ้แท็บเล็ตตัวเนี้ย มันจะใช้สายตัวนี้ มันจะใช้สายตัวที่เสียบกับ ยู เอส บี เอ ก็คืออันนี้ไงเนี่ย ตัว ยู เอส บี เอ ที่เป็นหัวใหญ่ๆหน่อย โอเค นี่ เสียบเข้ามาก็ขึ้นชาร์จด่วนปกติเลย แสดงว่ามันเป็นที่แท็บเล็ตไอตอนที่ชาร์จตอนแรกแล้วมันไม่ขึ้นชาร์จด่วน ผมเดาว่าน่าจะประมาณนี้เพราะกำลังไฟมันเหลือมากๆ จับดู Adapter คือแบบโหพระเจ้าร้อนมาก ร้อนแบบ ร้อนอ่ะ ร้อน ร้อนจีเลย แต่ก็ยังชาร์จไฟแรงอยู่ แสดงว่ายังไม่ได้ร้อนแบบเกินเกณฑ์ที่มันกำหนด ประมาณนี้ เดี๋ยวลองเอาไปใช้งานจริงๆก่อน เดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ฟังว่ามัน เป็นอะไรยังไงนะ นี่จะมีเป็นพอร์ต ยู เอส บี หนึ่งอัน มี Type C หนึ่ง แล้วก็ ยู เอส บี C สอง Type C หนึ่ง Type C สอง แล้วก็ ยู เอส บี มีสามพอร์ต เดี๋ยวไว้ลองใช้งานแล้วเอามารีวิวให้ดู ทีหลังแล้วกัน